สวัสดีครับ นึกอยากสอนก็สอน อี พี เก้า ครับ วันนี้เรามาทำโจทย์กันต่อครับ แก๊สไฮโดรเจนและแก๊สคลอรีนบรรจุในขวดปิดฝา ที่ความดันและอุณหภูมิคงที่ หลังฉายแสงอัลตราไวโอเลตปรากฏว่า แก๊สคลอรีนลดลงร้อยละ ยี่สิบห้า โดยปริมาตร และแก๊สผสมในขวดประกอบด้วยแก๊สคลอรีน แก๊สไฮโดรเจน และแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ร้อยละ สามสิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ โดยปริมาตรตามลำดับ ข้อใดคือร้อยละโดยปริมาตร และข้อใดคือร้อยละโดยปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนเมื่อเริ่มต้นนะครับ เราเขียนสมการที่เกิดขึ้นได้ดังนี้ครับ แก๊สไฮโดรเจนอยู่ในภาชนะปิดทำปฏิกิริยากับแก๊สคลอรีน เกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ขึ้นมา เกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ขึ้นมาครับ เขาบอกว่าแก๊สผสมเนี่ยครับ สุดท้ายแล้วหลังจากเกิดปฏิกิริยามีแก๊สคลอรีนเหลืออยู่ สามสิบ มีแก๊สไฮโดรเจนเหลืออยู่ ห้าสิบ และมีตัวแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์อยู่ ยี่สิบ ครับ นี่คือตอน final นะครับ นี่คือ final สุดท้ายเหลือนะครับ โอเค ทีนี้ครับ เรามาดูซิว่าเราดุลสมการไปหรือยัง ยังไม่ได้ดุล ถ้าดุลสมการเราต้องเติมเลขสองหน้าแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆ เราจะพบว่าณตอนแรกเนี่ยครับ ณตอนแรกเนี่ยแก๊สที่บรรจุมีอยู่สองชนิด ณตอนแรกนะครับ จะยังไม่มีตัวแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เกิดขึ้น แต่ตอนสุดท้ายแล้วมีตัวแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ ร้อยละยี่สิบโดยปริมาตร แสดงว่าในขั้นของการเปลี่ยนแปลงครับ ในขั้นของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ขึ้นมาอยู่ ยี่สิบ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอยู่ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตามสัดส่วนโดยมวลคือ สอง โมลของแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เกิดขึ้นมาอยู่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นตัว หนึ่ง โมล และ หนึ่ง โมลของแก๊สคลอรีนและแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยครับจะต้องหายไปเท่าไหร่ครับ สิบ ร้อยละโดยปริมาตร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทั้งแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สคลอรีนเนี่ยมันหายไป สิบ แสดงว่าตอนเริ่มต้นมันมีเท่าไหร่ครับ แสดงว่าสุดท้ายเหลืออยู่ สามสิบ หายไป สิบ เริ่มต้นมีอยู่เท่าไหร่ครับ สี่สิบ แก๊สไฮโดรเจนสุดท้ายมี ห้าสิบ หายไปสุดท้ายเหลือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ หายไปหรือว่าใช้ไป สิบ แสดงว่าเริ่มแรกมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ อ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยตามโจทย์เนี่ยแก๊สคลอรีนลดลงร้อยละยี่สิบห้าจริงไหมนะครับลดลงร้อยละยี่สิบห้าจริงไหมครับ สี่สิบ หายไป สิบ ตรงนี้ลดลงไปเท่าไหร่ครับ สี่สิบ หายไป สิบ เหลืออยู่ สามสิบ แสดงว่า หายไปอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ เขาถามว่าข้อใดคือร้อยละของปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนเมื่อเริ่มต้น เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ จึงตอบว่า ปริมาตร แก๊ส ไฮโดรเจน เมื่อเริ่มต้น เท่ากับ ร้อยละ หกสิบ โดยปริมาตรนะครับ เท่ากับร้อยละหกสิบ ขออนุญาตเขียนข้างล่างนะครับ โดย ปริมาตร ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ